สวัสดีครับผมวันนี้ พบกับช่อง ถุงเงินแอนถุงทองนะครับ วันนี้ เราจะมา นำแอร์เอเชียนะ มันก็ดูเหมือนแอร์เอเชียนะ เพราะมันไม่มีแอร์เอเชียไง เกม Roblox เนี่ย ก็เอาให้คล้ายๆไปแล้วกัน นี่ผมใช้ Qantas นะครับ นี่เรา เป้าหมาย ผมขอเรียกตัวเกี่ยวกับเป็นกรุงเทพนะครับ เพราะแบบเป็นแบบเหมือนของไทยๆนะครับ กรุงเทพไปภูเก็ตนะครับ ภูเก็ตก็ เพิร์ธตรงนู้นนะครับ PERTH นะครับ นี้เราจะมานำเครื่องขึ้นนะครับ แนะนำว่าให้ปรับความเร็วเป็น 25 นะครับ นี่เราใช้ A220 นะครับ ดูมันขับอะไรของมันนั่นนะครับทุกคน เราต้อง ผมแนะนำนะครับ ให้อยู่ที่เส้นเหลืองนะครับ เส้นเหลืองคือแท็กซี่เวย์นะครับ โอเค ถ้าถึงทางแยกนี้นะครับ ให้เราทำการเลี้ยวซ้ายนะครับ มันขับอะไรของมันนั่นนะ นะฮะ อย่าไปสนใจเขานะครับ ฝรั่งนะฮะ น่าจะฝรั่งนะ ครับ โอเค แล้วเราก็ ปรับมาไปที่ 5 เราเปลี่ยน ผมเปลี่ยนตรงไหนนะครับ สงสัยนะครับว่าผมเปลี่ยนตรงไหน ก็ที่เป็น เครื่องยนต์นะครับ ย้อนกลับนะครับ ส่วนเปิดเครื่องยนต์ก็ตรงนี้นะครับ คันเร่งก็ตรงนี้นะครับ กลางล้อก็ตรงนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือทำให้ปรับระดับปีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูตอน ที่เครื่องบินแล้วเครื่องบินกันระหว่างทาง แนะนำว่าให้ take off ตรง ได้เหลือตรง AAA12 นะครับ รันเวย์นะครับ แนะนำว่าให้ รันเวย์นะครับ โอเคเราก็จะจอดสักพักหนึ่งกันนะครับ โอเคแล้วครับเราให้ทำการ take off นะครับ ให้ปรับความเล่นไปที่100เลยนะครับ
ซึ่งเครื่องบิน การเปลี่ยนแปลง
แนะนำว่าให้ ออกจากสนามบินนะครับค่อยเอาล้อขึ้นครับแบบนี้ครับ แล้วเราทำการ บินไปที่ตัวอักษรนะครับ บอกง่ายนะครับเกมนี้อยู่ในเกม Roblox นะครับ เป็นแมปที่ชื่อว่า เดี๋ยวผม จะบอกตอนลงนะครับ <coughs> คือสมาธิ อะไรอะ เรือ National Postcard นี่นะครับเราถึงแล้วนะครับ ถ้าเราทำการไปที่75นะครับ เนี่ย กับระดับเครื่องยนต์แบบนี้นะครับ3ไปที่3นะครับ วางไว้กัน
เมื่อถึงเวลาเลิกเรียน นักเรียนเหล่านั้นก็รีบไป
ทำอย่างนี้ครับไปกันที่4แล้วเราก็จะกางล้อได้เลยครับ
เพราะนอกจากจะเป็นปังที่น้องมาเรียนจะส่งน้องไปแล้ว
วิธีทำให้เครื่องลงง่ายก็คือ ทำแบบนี้นะครับ ทำหัวหมอขึ้นใต้เครื่องบินอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะมองเห็นนะครับ แต่ผมต้องลดความเร็วเครื่องบินนะครับโดยการเอาอย่างนี้ครับ เอ้ยอาจจะลงไม่ได้ จะลงไม่ได้ครับ เราทำการนำเครื่องขึ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงทีหลัง
แต่เป็นผู้ชายที่ เวลาเล่น ก็ทำมาสูงส่งกันตามอยู่ เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่ามัน
ถ้าเรานึกถึงเพลง 50 40 80 4 Train
ตลอดเวลา
30 อย่างนี้นะครับ
ดูแบบ
โอเคเราทำการลงจอนะครับ ถ้าเราทำการอย่างนี้นะครับ โอเคครับ ก็ปรับไปที่วันที่25แล้วนะครับ
บ้านของผมในตัวเมือง
คันแรกที่ 25 แล้ว
ติดกับตลาดของเมือง จะว่าไปแล้วในตอนนั้น ผมก็ถือเป็นผู้ชายที่
เชื้อเพลิงเราต้องดูด้วยนะครับ
ในสายตา
เชื้อเพลิงก็คือหลอดสีเหลืองๆนั่นแหละครับ เขียนว่าเชื้อเพลิง
ผมก็ฝึกฝนอย่างหนัก ก็สำหรับผม
โอเค
ผู้ชายที่
ดี
คือผู้ชายที่แข็งแกร่ง
เราต้องเซตล้อให้ตกกับเส้นเหลืองนะครับ
ผมมีความฝันว่าสักวันหนึ่งผมจะแข็งแกร่งได้เหมือนกับนักบู๊ในตำนานของไทย และพังงาไปอีกไกล
แล้วก็ทำการ ปรับบีให้กลายเป็น0นะครับ เอ้ย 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 ออกรันเวย์แล้ว ผมเลยไม่ระวังนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เลี้ยวไม่ทัน ผมก็ว่ามันมืด ผมมองไม่เห็นเลย ที่จริงต้อง บีบด้วย ทำให้ไฟเพิ่มเข้ามา ไฟรันเวย์ ไฟ อันนี้ ครับนะ ตัวเกมอาจจะไม่พัฒนานะ อนาคตอาจจะมีนะครับ นี่ก็จะตอนเช้าแล้วนะครับ นี่เครื่องยนต์ที่ ไป ลานจอดที่4นะครับ
และที่ผมพูดแบบนี้ ก็มาจากแม่ ผู้ที่แข็งแกร่งและโคตรเก่งที่สุดในบ้าน ไม่ อาจจะทั้งอำเภอเลยก็ได้
ถ้ามองอย่างนี้นะครับ จะมองยากหน่อยนะครับ แต่เราต้องอดทนนะครับ
แล้วที่ฉันพูดแบบนี้ ก็มาจากแม่ของผมผู้ที่แข็งแกร่งและทั่วเทศสุดๆว่า ไม่ ฉันจะให้อภัยก็ได้
โอเคนะครับ ก็ทำการ
เวลาไปหาสาว
แล้วก็ทำยังไงนะครับ เราก็ต้องทำ ตรง A350 และ A220 นะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำให้เป็นผู้โดยสารก่อนครับ
พอพูดถึงเรื่องสาวๆแล้วเนี่ย ไอ้พวกที่แข็งมันก็มีวิธีเหมือนกันใช่ไหม
เพราะว่า จะทำยาก ตรงที่แบบ
สาวๆจ๊ะก่อน เรามีอะไรมาอวด
ยาก
อะไรกัน
ตรงที่แบบว่า ถ้าเกิดรถนะครับ เครื่องบินนี่มันต่ำครับ นี่ครับประมาณนี้ ประมาณนี้โอเคครับ สำหรับวันนี้
มันก็เหมือนน้ำมันมะพร้าวแล้วนะ
แอร์เอเชีย
เพราะสาวๆ
ก็ขอตัวลาไปก่อน
มันจะใช้อารมณ์
ขอให้ทุกคนกด Subscribe และกดไลค์กดแชร์ สำหรับวันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ